สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับ เย็นนี้นะครับ เราก็จะมา ให้เพื่อนๆได้รู้จัก กับเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมแห่งวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับลูกศิษย์สายตรงจากหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมท่านได้ ร่วมกับ คณะกรรมการ จัดสร้าง คณะกรรมการท่านหนึ่งที่พวกเราได้รู้จักกัน รู้จักมักจีกันนะครับก็คือคุณป๋องสุพรรณนะครับ ได้จัดสร้าง เหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ รุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ เราได้จับจอง เป็นเวลานาน หลายเดือนเลยนะครับหลายเดือนเลย วันนี้เราได้รับแล้วนะครับ เราได้รับแล้ว หลังจากที่รอคอยมาแสนนานนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวเราจะให้ชมภายในนะครับ เราจะให้ชมภายใน อ่าก่อนอื่นนะครับให้ชมกล่องก่อนแล้วกันนะครับว่าของแท้เป็นอย่างไรนะครับ บนฝากล่องนะครับจะเขียนว่า รุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโม นี่นะครับ ไม่ค่อยสูงไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้วัดห้วยด้วนครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ ภายในไม่มีอะไรครับก็ประกอบไปด้วย กล่อง สีสันสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับกล่อง บางทีนะครับของปลอมมันจะมีก๊อปปี้กล่อง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่าเนี่ยมาดูตัวเหรียญก่อนแล้วกันนะครับตัวเหรียญ ตัวเหรียญที่ได้เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าเหรียญรุ่นพยัคฆ์แสนล้าน ประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่สวยงามประกอบหลักๆที่เห็นนะครับก็คือจะมีเสือสองตัวด้านข้างนะครับ สำหรับเหรียญเหรียญนี้จะลงยาด้วยนะครับเหรียญนี้ลงยาด้วย ด้านข้างก็จะเป็น ลวดลายนะครับ ลงยา สีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีเหลืองบนจีวรนะครับ บนตุบนองค์ท่านน่ะจะเป็นเหมือนหน้ากากเงินนะครับเหมือนหน้ากากเงิน ด้านหน้าจะมีเสือ มีมีหัวเสืออยู่ นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านด้านด้านหลังกันมั่งนะครับ ดูด้านหลังกันมั่ง จะมีตาสัญลักษณ์นะครับ จะเขียนมีโค้ดอยู่ด้านบนนะครับ มีโค้ด มีโค้ดอยู่ด้านบนห่วง เขียนว่าพอพานนะครับ ห่วงอยู่ตรงนี้นะครับ ห่วงตรงนี้ ขออภัยด้วยนะครับ กล้องมันซูมไม่ค่อยติด ไม่เหมือนกล้องมืออาชีพ <laughs> และก็ถัดลงมาก็จะมีเขียนชื่อรุ่นนะครับ รุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ แล้วก็จะมียันนี่ครับ ยันด้านข้าง รวมถึงมีมีตัวสิงห์อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ บ่งบอกถึงสิงห์นี่ก็เป็นตัวแทนของคล้ายๆมหาอำนาจประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสิริมงคลเหรียญหนึ่งที่ควรเก็บรักษาไว้ นี่นะครับเราก็ดูเนื้อไม่เป็นนะครับ มันมันมันแบบว่าลุ้นเนื้อนะครับ คือเนื้อนี้เราไม่รู้ว่าเป็นเนื้อเงินหรือเนื้ออัลปาก้านะครับ ถ้าเนื้ออัลปาก้านี่มันก็จะคล้ายๆเนื้อทอง แต่นี่เขามีความแวววับสีเงินนะครับ เขามีความแวววับเป็นสีเงิน ก็หวังว่าคงจะเป็นเหรียญเงินนะครับ คงจะเป็นเงินนะครับ เพราะว่าอัลปาก้าที่เคยเห็นมันจะออกเหลือบๆทอง แต่นี่มันเป็นสีเงินนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเงินหรืออัลปาก้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างขอบเหรียญ เดี๋ยวนะ มันจะมีโค้ดอยู่ มีโค้ดเป็นตัวเลขนะครับ อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวนะครับ เราก็ไม่ เราก็ไม่ได้เอาแว่นมาขยาย นี่นะครับ โค้ดจะอยู่ตรงหัวตรงนิ้วโป้งเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวเลขครับ ไม่ได้เอาแว่นมาซะด้วย <laughs> เนี่ยครับ ตรงนิ้วโป้งเนี่ยจะมีตัวเลขนะครับ รุ่นนี้ เขา จะตอกโค้ดใส่บริเวณขอบเหรียญ ด้านข้างเหรียญครับ นะครับ พยัคฆ์แสนล้านนะครับ เขาจะตอกโค้ดเป็นตัวเลขตัวเล็กๆ อืม เรามองไม่ เรามองไม่เห็น เราไม่ได้เอาแว่นมา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ ด้านข้าง ด้านข้างเหรียญก็จะมีโค้ดนะครับ สำหรับของแท้จะมีโค้ดอยู่ด้านข้างบริเวณนี้นะครับ ส่วนด้านบน ด้านบน ด้านหลังของเหรียญเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ๆห่วงจะมีโค้ดพอพานอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ อยู่บริเวณนิ้วชี้เนี่ยครับ จะมีโค้ดพอพานอีกตัวหนึ่ง องค์ประกอบเหรียญก็สวยครับ สมกับที่รอคอยมาแสนนาน เพิ่งเดินทางมาถึงวันนี้เองนะครับ พยัคฆ์แสนล้าน น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ ท่านใด ดูออกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะฝาก แชร์ ให้เพื่อนๆได้ แชร์ความคิดเห็นนะครับ ด้านหน้า หน้ากากหน้ากากเงินครับ แต่ตัวด้านหลังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอัปปาก้าหรือเปล่า เนื้อเนื้อขาวๆนะครับ เนี่ยด้านหน้าขาวแบบนี้เงินแน่แท้ แต่ด้านหลังมันออก ออกขาวๆแบบ นี่นะครับขาวๆแบบนี้ หลบหลบแสง หลายๆมุมให้เพื่อนๆดู ประมาณนี้นะครับ ก็ นำเหรียญหลวง พ่อพัฒน์บุญญกาโมรุ่นพยัคฆ์แสนล้านมาให้เพื่อนๆชมครับ เพื่อ ศึกษาเรียนรู้ต่อไปนะครับ ใครที่ สนใจ ก็ศึกษาเรียนรู้ได้ครับเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ออกมา มากมายหลายรุ่นแต่รุ่นที่เด็ดๆดีๆก็ มีไม่ใช่เยอะนะครับหมายถึงว่า องค์ประกอบของเหรียญสวยหรืออะไรอะไรต่างๆนะครับ ก็ก็ก็เลือกเลือกเช่าบูชาเอาแล้วกันนะครับเพื่อนๆ สำหรับคินก็เลือกเช่าบูชารุ่นนี้นะครับ รุ่น พยัคฆ์แสนล้าน จัดสร้างโดยคุณป๋องสุพรรณนะครับ ได้รับเรียบร้อยก็ สวยงามประทับใจครับ ตามนี้ครับ กล้องเรามัน กล้องมือถือนะครับมันก็เลย มันก็เลยอย่างที่ว่าล่ะซูมได้ไม่ มันมีขีดจำกัด ต้องขออภัยด้วยนะครับภาพ ได้ประมาณเท่านี้ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ เหรียญของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมรุ่นพยัคฆ์แสนล้าน อย่างที่เห็นนี่นะครับ สวยงามประทับใจ ก็ได้รับชมกันแล้วถ้าเกิดชื่นชอบชื่นชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ปลามังกรด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็จะแชร์ไว้ใน Facebook นะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ สนใจ จะเอามาศึกษามาดูนะครับว่าที่ตัวเองมีอยู่ ก่อนหน้านี้ มันเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> มันมีมันมีคนปั๊มออกมา ลอกเลียนแบบนะครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มมีแล้ว เริ่มมี มันก็เป็น ของที่ห้ามไม่ค่อยได้นะ ของเลียนแบบเนี่ย พอรุ่นไหนที่แบบ น่าจะ น่าจะดังน่าจะดีนี่มันเริ่มมีของเลียนแบบออกมา ของแท้ยังไม่ได้ยังไม่ออก ท้องตลาด ยังไม่ได้แจกจ่ายของปลอมออกมาเรียบร้อย มามันจริงๆนะครับ <laughs> พูดถึง เมืองไทยเรา ก็ ฝากขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อๆไปถ้าเกิด ถ้าเกิดปลามังกรได้ พระสวยๆองค์ดีๆมาเดี๋ยวเราจะ นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อนะครับ สำหรับ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ จบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นกำลังใจทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ